สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมดร.วิชัย ว่องศิลป์วัฒนา BusinessNetworkGuru วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ในยุคของ Digital Sales เซลล์ที่เก่งคุณจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง หนึ่งในคุณสมบัติที่เซลล์เก่งจะต้องมีคือ การระลึกได้เสมอว่าลูกค้าคือพระเจ้า นัยยะของลูกค้าคือพระเจ้าในยุคของ Digital Sales คืออะไร ความที่ว่าลูกค้ารู้มากกว่าคนขายของ นี่ครับคือนัยยะที่ทำให้เราเข้าใจว่าลูกค้าคือพระเจ้าจริงๆในยุคของ Digital Sales ทำไมลูกค้าถึงเป็นพระเจ้า ลูกค้ามีข้อมูลที่มากกว่าคนขายของ แต่เชื่อหรือไม่ข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่ผิดครับ และลูกค้าไม่ยอมรับว่าตัวเองรู้อย่างผิดๆนะครับ เซลล์ส่วนใหญ่รู้มากกว่าลูกค้าก็จริงนะครับ แต่ลูกค้าไม่ยอมรับว่าเซลล์รู้มากกว่าลูกค้า อันนี้คืออุปสรรคสำคัญในการขายในยุคของ Digital Sales นะครับ พบกันครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ